มื้อนี้ยายลามาทำความสะอาด แต่ว่าตอนนี้สร้างคอนเทนต์ก่อนพี่น้องค่ะ สวัสดี FC ทุกคน เพิ่นสิเป็นบุญพี่น้อง มีหมอลำนำ คณะอีหยังก่อ คณะหยัง อีสานนครศิลป์วันที่ 10 นะคะ อยู่บ้านยายลา เพิ่นก็เฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ดอก ผู้บ่เฮ็ดก็มีพี่น้องเบิ่ง ผู้บ่เฮ็ดก็กินน้ำกินท่า ทำท่าจับแก้วจับขวดไปก็มี
เย่ๆ เขาไปขอแล้ว
ว่าจังได๋
กำลังมา กำลังไป
โอ้ย จัดไป อุ้ย
กำมอง
โอ้ย บ้านยายลาสิ เพิ่นสิฉลองศาลาพี่น้องค่ะ เนี่ย ยายลาก็เลยถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่ง วันที่ 10 วันที่ 10 สิฮอดนี่ล่ะ มีอีสานนครศิลป์เพิ่นสิมา ยายลาก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้โบสถ์ โบสถ์นี่เพิ่นฉลองไปแล้วพี่น้องค่ะเนาะ นี่เหลือศาลานี่ล่ะค่ะ ศาลานี่ เพิ่นก็สิมีบวชชีพราหมณ์วันที่ 9 เนาะค่ะเนาะ บวชชีพราหมณ์วันที่ 9 วันที่ 10 เพิ่นก็สิมีหมอลำยามมื้อคืน อีสานนครศิลป์เพิ่นสิมาเนาะค่ะเนาะ มาชวนเชิญพี่น้องมาฟังหมอหลอกหมอลำมาทำบุญค่ะ ผู้ใดมีใจใสศรัทธามาทำบุญเด้อค่ะเด้อ แล้วค่ะ อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ หนูอยู่นี่ค่ะ อยู่พี้ ลงมาฟังพี้ พี้ ลงมาฟังพี้ ลงมาฟังพี้ กะมา คนกะมาหลายพี่น้อง ออกมาซอยกันหลายหลาย ตอนเที่ยงเพิ่นกะเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำให้กินอยู่ แม่ผู้ซอยเนาะ แม่ใหญ่ห้อยผู้ซอย เพิ่นกะมาเฮ็ดน้ำ เฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำให้พี่น้องกิน ตอนนี้ยายลาก็สิมาทำความสะอาดข้างนี่ล่ะ ข้างโบสถ์นี่เนาะ เช็ดกระจกแล้ว แล้วหม้อแล้วแล้วนี่ กะสิมานี่พี่น้องนี่ มาสิมาล้าง มาเช็ดมาถูนี่
กันเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า มาเอาบุญนำกัน
บุญบ้านโคกศรีเชียงใหม่ ตำบลนาดี อำเภอเมือง จังหวัดอุดรจ้า
จ้า บ้านโคกศรีเชียงใหม่ จังหวัดอุดรธานี ตำบลนาดี จังหวัดอุดรธานี อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ตำบลนาดี บ้านโคกศรีเชียงใหม่เนาะค่ะเนาะ หมู่ 8 เนาะค่ะเนาะ วันที่ 10 มกราจ้ะ นะคะ
แม่ล่ะบอกว่า
ผู้ใดมาที่รุ่นมา
ยายลาก็เลยชวนพี่น้องมาทำบุญ
มันสิตกใจ
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้า ยายนิ่มคือว่าได้มาอยู่ซั่น
เหมาให้ 5,000 แต่หม่องเดียวนั่น
ซอยกันพี่น้อง บ่ซอยก็บ่แล้วเนาะค่ะเนาะ บ่ซอยก็บ่แล้ว
เอาแม่ คนเก็บแก๊สตินี่
นี่ อันนี้ยายปุ้ย อันนั้นแม่ยายจาน ซอยกัน อันนี้ก็เดิ่นวัดหมดเด้อพี่น้อง นั่นเป็นทุ่งนาเดิ่นวัดหมด
อยู่นี่ละจ้า
ยายลา ไปซื้อซิ่นมาไว้ถ้าฟ้อนแล้ว สีแดงจึ่ง
ติ เอ้ย มาเด้อค่ะเด้อ มาเอาบุญนำยายลา มาฟ้อนหมอลำนำยายลาค่ะ วันที่ 10 นะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้ายายลาสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะค่ะพี่น้อง ยามมื้อแลงตอนเพิ่นเปิดไฟ ยายลาสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ